สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 12 นะคะ วันพฤหัสที่ 12 ตุลาคมนะคะ 2566 นะคะ เช้านี้แอดเมย์ก็ยืนอยู่ตรง เว้าอยู่ข้างบ้านนี่นะคะ ตรงเวิ้งนะคะ เวิ้งดงหญ้าที่ มันล้างอยู่ข้างบ้านนะคะ เช้าวันนี้นะคะ ช่วงเวลาห่างกันไม่ถึงชั่วโมงนะคะแอดเมย์ก็ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้าเป็นวันแรกนะคะ วันนี้ก็ลงคลิป short ไปนะคะ ก็แป๊บเดียวเองนะคะ ช่วงเวลาไม่ถึงชั่วโมง ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มครึ้มๆอยู่นะคะ แต่ก็ยังมีแสงบ้างนะคะ มีแสง แสงเงินแสงทองบ้างทางด้านทิศตะวันออกนะคะ แต่ก็เริ่มครึ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดเมย์ก็ไม่ได้เดินออกกำลังกายไปไกลนะคะ ก็มาถ่ายวิวธรรมชาติอยู่รอบๆบ้านนะคะ เพราะว่าเน็ตมันไม่มีนะคะ เพื่อนๆจ๋า เน็ตไม่มีมันลงคลิปยาวไม่ได้นะคะ ก็แอดเมย์ก็หาทำคลิปสั้นๆแถวๆตรงนี้ลงไปก่อนนะคะ ก็ฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงกานะคะ รอบๆบ้านแอดเมย์นี่นะคะ ก็ ดูนะคะ ดูนกตัวนี้นะคะ ยังไม่ไปไหนเลยนะคะแอดเมย์มาถ่ายรอบเช้าอยู่ แล้วก็ลงคลิปอยู่นอกบ้าน เพราะว่ามันไม่มีคลื่นไม่มีเน็ตนะคะ ในบ้านนะเน็ตมันจะอืดนะคะ ต้องมาเดิน มาถ่ายแล้วก็ลงที่นอกบ้านเนี่ยนะคะ ก็ ช่วงเวลาห่างกันไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มครึ้มๆแล้วนะคะนี่นะคะ พระอาทิตย์มองไม่เห็นแล้วนะคะ ปกติมันจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็รอบๆบ้านแอดเมย์นะคะ ก็วันนี้ เดินออกไปหน้าบ้านมันก็แบบ คลิปมันก็ยาวเนอะเราก็เสียเวลาด้วยเมย์ก็เลย ไม่ไปดีกว่านะคะ อยู่แถวๆนี้นะคะ ชมธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงการอบๆบ้านนะคะ ก็ออกไปเราก็แบบมาลงไม่ได้นะคะวันนี้ท้องฟ้าก็ยังสวยอยู่ไหมถึงแม้จะครึ้มนะคะนี่นะคะ เมฆก็มาบดบังดวงอาทิตย์แล้วนะคะ ตรงนี้ ตอนเช้านะคะแอดเมย์ก็ยังมาส่อง พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าอยู่เลยนะคะ ก็ยังวันนี้บอกว่าโอ้ยแอดเมย์ดีใจนะคะพระอาทิตย์ขึ้นนะในรอบกี่วันนะคะ ในรอบกี่วันที่ผ่านมานะคะ ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ นี่ก็บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำนะคะหญ้าขึ้นเร็วมากเลยนะคะ หญ้าหลังบ้านข้างบ้านแอดเมย์ขึ้นเร็วมากเลยเพื่อนๆ ก็ ชมบรรยากาศยามเช้ากันรอบๆบ้านตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าแอดเมย์ยังไม่ได้ไปเติมเน็ตเลยนะคะก็ ลงเช้า คลิปเช้าได้ลงเที่ยงนะคะ คลิปเที่ยงก็ได้ลงเย็นนะคะ มันเน็ตมันช้าก็โหลดทิ้งไว้นะคะ นี่พามาฟังเสียงไก่ขันที่บ้านน้านะคะ วันนี้ไก่ญี่ปุ่นไปไหนหมดเลยนะคะ เงียบมากเลยนะคะ วันนี้ นี่นะคะ เสียงนกเขาขันขู่กุ๊กกรูจุกกรูจุกกรูนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งคู่นะคะ ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ อิจฉานกไหมคะนกมันมีคู่นะคะแอดเมย์แบบอาภัพนะคะ ไม่มีคู่กับเขานะคะ เจอ <laughs> ไอ้ที่เจอ ที่เขาชอบเราเราก็ไม่ชอบเนาะ <laughs> เราชอบไปชอบคนที่เขาแบบไอ้นี่เนาะ ชีวิตคนมันก็ไม่สมดุลกันนะคะ อยู่คนเดียวดีกว่านะคะ สบายใจนะคะ คิดแล้ว <laughs> ก็เพื่อนก็มีเนาะเพื่อนก็เยอะเราก็ไม่เหงาแล้วเนาะ เพื่อนยังบอกเลยอยู่คนเดียวน่ะดีแล้ว อย่าหาเวร เราก็คิดไปคิดมาน่าจะใช่เนาะเราก็อายุมากแล้วก็อยู่ไปอย่างนี้แหละ สุขใจสบายใจแล้วนะคะ นี่นะคะ ชมนกชมไม้นะคะ ค่ะ มันจะเป็นภาพไกลๆนะคะ ซูมมาให้ใกล้ก็ได้นะคะ ความน่ารักนะคะ มาชมความน่ารักของนกนะคะ นี่นะคะ ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ รอบๆตัวเรานะคะ เมย์ก็ทำคลิปสั้นๆลงไปก่อนนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ออกไปเติมเน็ตหรือเปล่านะคะ ก็ อีกไม่กี่วันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็อยู่งานศพพอดีก็มีงานศพของแม่เพื่อนนะคะ ก็ เลี้ยงเพื่อนในรุ่นที่เรียนมัธยมด้วยกัน ก็ วันพรุ่งนี้ก็รุ่นก็จะไปเป็นเจ้าภาพสวดนะคะ เมย์ก็จะไปสวดศพคุณแม่เพื่อนสักวันหนึ่งแล้วก็ดูก่อนถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์อาจจะเดินทางกลับบ้านหรือว่ายังไงจะเปลี่ยนใจยังไงก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็หมายกำหนดการก็คร่าวๆไว้ว่าอยู่สวดศพแม่เพื่อน1วันก่อนนะคะ แล้วเมย์ก็เสาร์อาทิตย์ ถ้ามีคนมาก็อาจจะเดินทางกลับ ที่บ้านที่ปทุมเลย เพราะว่าอาการแม่โดยทั่วไปก็ดีขึ้นแต่เขางองแงนะคะ <laughs> เมื่อคืนลูกชายมาไม่ได้นอนเลยนะคะ กวนหลานอ้อนกวนหลานให้นวดให้บีบนะคะ แล้วก็ดื้อแกะแพ้อยู่ตลอดเวลา แกดื้อนะคะ เมย์ก็ว่าจะกลับบ้านบ้างแล้วนะคะ ก็ชมบรรยากาศเสียงนกเสียงกาเสียงนกร้อง เสียงไก่ขันนะคะ รอบๆบ้านแอดเมย์นะคะ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะตรงนี้ก็ป่าธรรมชาตินะคะ ก็รกร้างที่ว่างเปล่าเนาะ ก็รกร้างแบบธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็โอเคนะคะเช้าวันนี้แอดเมย์ก็คงแบบ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ มาพูดคุยอัปเดต ยามเช้ากัน แต่ว่าไม่ได้เดินไปดูพาไปดูทุ่งนานะคะ เช้านี้ก็เดินอยู่รอบๆบ้านเนาะเพราะว่า ไม่มีเน็ตลงคลิปมันก็เดินออกไปก็ไม่ได้ลงเนาะก็วันนี้ก็เลยพักเดินก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดเมย์อาจจะ ไปเติมเน็ต ไว้หรือยังไงหรือจะ